สวัสดีค่ะทุกคนพอพาวเองนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Avatar Star คำเตือนจ้า คลิปนี้มีคำหยาบเป็นอรรถรสในการเล่น อย่าว่ากันนะ มาแล้วมาแล้ว
เออ สองพันทำได้ก็เป็นสไนเออพวกสไน
มาแล้ว
เออ
ยิง
ต้องทำไงวะเนี่ย
สไนยิงช้า
จอแล้วมันแหลกเหรอ
ต้องไปเอาสมบัติใช่ไหม
ๆอะไรนะ
ต้องไปเอาสมบัติ สมบัติอยู่ไหนวะ โหสไนเจอกับสไนครับ
สมบัติก็เปิด
โอ้ตังตังตัง
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมภาพมันแหลกจังอะ
จอเหรอ
กับดักแน่ๆเลยวิ่งไปเก็บเหรียญวิ่งไปเก็บเหรียญวิ่งเก็บเหรียญ
เก็บเหรียญเก็บเหรียญนะ เก็บเหรียญ
โอ้ตอนนี้ภาพคือภาพ
เก็บเหรียญโอ้
ภาพกระตุกมากเลยอะ
ย
ต้องไปเองต้องไปติ๊กที่นี่ออก
เอ้า
ติ๊กต้องเก็บเหรียญ
มัวแต่เก็บ ไม่ <laughs> ได้ดู
ยิงแรงย่างดอกเท่าไหร่
เมื่อเมื่อกี้มัวแต่ดูเหรียญไม่ได้ไม่ได้ดูไอ้นี่เลย แรงแหละ
สวย
ฮัลโหลพี่วันขออีกรอบติ๊กตรงไหน
อ่าไปที่การแสดงภาพแล้วก็ติ๊ก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหกร้อยหุยหุย
เต็มจอความละเอียดเต็มแล้วก็
หุย หุยโคตรเยอะ
เต็มจอติ๊กเต็มจอใช่ไหม
เออ
ติ๊กออกหรือติ๊กเข้า
ติ๊กออกเลย
หุยหุย
ไอ้ติ๊กติ๊กติ๊กออก
เหรียญเหรียญ
ก็
เก็บเหรียญอย่างเดียววิ่งเก็บเหรียญอย่างเดียววิ่งเก็บเหรียญอย่างเดียวพอ
อ๋อติ๊กที่มันมีติ๊กติ๊กติ๊กมี
อุ้ย ต้องแยกไปยังไงวะนะ
ก็คือต้องเก็บเหรียญ ต้องวิ่งไปเก็บเหรียญแค่นั้นแหละพี่
เก็บเหรียญอย่างเดียวเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ใช่เก็บเหรียญ
ไม่มันขโมยกล่องแล้วมันขโมยกล่อง
เก็บเหรียญครบร้อยแต้ม
ไม่งั้นก็ตัวไอเนี่ยตัวบินหมดอ่ะ
โหประหนึ่งว่าตัวเองเป็นสไน
ถ้าเลือดเยอะก็สบายเลย
โอ้
ปืนมันไม่แรงเท่าไหร่
เฮ้ยมันมันมีไอ้นี่อยู่นะ item ที่ว่ายิ่งตายเยอะเลือดยิ่งเด้งเยอะ
คุณพระ
เฮ้ยช่วยเก็บอยู่นะไอหมีบอลวิ่งอยู่
ไอดิวไอดิว
แป๊บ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 
ไอดิวสู้เขา
เอือ ภาพมันภาพมันกระตุกอ่ะอยู่ดีก็กระตุกเฉยเลย คอมกาก
เป้า อ้างหรือเป้าอ้างหรือเป้า
โอ้โห โดนพิษเต็มหัวเลยกู
เออแหลก เกมกาก
ไป ไป แบกไปหนู
เกมพี่ว่าเกมไม่กากนะคอมน่าจะกากเท่าที่ดูแล้วอ่ะ
อยู่ดีมันก็แหลกเฉยเลย เดี๋ยวลองออกจากตอนนี้ปิดเกมเปิดใหม่
ทำไมเหรียญมันขึ้นเยอะจังวะเราได้กล่องแล้วนี่
คนมีคนแบกทองมามีคนแบกทองมามีคนแบกทองมา
อือ
จับเอาทองกลับไปบ้านดิ
ข้างบน
คือ
ใช่
กล่องหาย
ขน ต้องต้องขนทองให้ได้เว้ยทองได้เยอะมากแต้มอ่ะ แล้วเราต้องให้ให้ตัวโล่ขนจะดีที่สุด
โอ้
พุ่งไปแล้ว
แตกแล้ว แตกแล้ว
โอ้ยแหลก
เออ เออ เออหลบมุม
โอ้ยคิดคิดมาก
อ้า ว้า เกอ
โตโร่มาเก็บเงิน
ฮัด ฮัด
โตโร่มาคอยเก็บให้
ลงเพื่อนเข้าโลเข้าไปโลเข้าไปโล
โอ้
ตัวโล่อะ
โอ้ยหลับนอนๆ
เวลาตัวโล่ติดอ่ะ
พี่เลือดตั้งห้าพัน
เราเอาไอ้นี่ยิง
มากกว่าห้าพัน
เอาธนูยิงอัดเข้าไปเลยเพราะว่ามันขยับตัวช้า แต่ธนูอัดได้
อัดไปแล้วอัดไปแล้วแตกแล้วโอ้โห แตกแล้วแล้วเขาก็แตกด้วยเมื่อกี้
เย้มันเอาไปแล้วชวนเอาไปแล้วชวน
โอ้ยตามดิ
<laughs>
โอ้ยทีมนี้ช่วยนะ ทีมให้ทำงานเอ้ย
เออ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  โอ้โหเข้าทางซ้ายทางขวา คุณพระ เฮ้ยแต้มสูสีดูดีแต้มสูสีดูดีหรือเปล่าห้าหนึ่งห้ากับห้าหกศูนย์
เราต้องเก็บกล่องให้ได้ทีเงินนำเลย
นี่ไงกล่องแตกอีกแล้วกล่องแตกอีกแล้ว
ต้องเก็บต้องเก็บต้องเก็บไม่ได้ยิงให้แตกเก็บเข้าบ้านไม่ได้
ถ้าถ้าเกิดตรงแตกก็ต้องวิ่งไปเก็บเหรียญทอง
อ๋อ เก็บเงินด้วยเก็บเงินเก็บเงิน ตายห่าซะ
แบกกองอยู่แบกกองอยู่
อยู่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 
เข้าบ้านเข้าบ้าน
อ่า
พี่วานเอากล่องมาแล้ว
อ้า
ปั๊บ
<laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันนำ
นี้วันที่ยี่สิบสี่
อ๋อ เมื่อกี้อ่า
เร็ว
แบกยิงไปยิงแล้วก็ตกเอามีดไปฟันแบกแล้วไม่ไหวแล้ว มีดไล่ฟันแล้ว
ไอ้ทำไมมันถึกจังวะ
กล่องเนี้ยชนะแล้ว
พี่รับกระสุนอยู่ ทุกคนหนีไป ชนะแล้ว
เย
พี่
้
เบมอสอะจากสองพันหกกดพี่เป็นห้าพัน ยืนแทงเลยอะ
defend ด้วย defend ด้วยเก็บกล่องแล้วไปแล้ว defend หน่อย defend หน่อย
ไปเลย
งั้นพี่หยุดแล้วนะ
defend อยู่ defend อยู่
เอากล่อง กำลังกล่องเข้า
หยุดอยู่
เฮ้ยมันโดดมันโดดไประวังระวังระวัง
เออ ก่อนแล้วยิงไม่ได้เอาตัวไปเก็บกล่องอย่างเดียวแล้ว
เอ้ยแก
นะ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 
เย้
โคตรเกลียดเลย ตัวไปเก็บกล่องแล้วเดินมา
<laughs>